สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเจอกันในวิชาพระพุทธศาสนา อีกครั้งหนึ่ง เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราก็จำเป็นต้องเรียนออนไลน์กันไปอีกสักระยะหนึ่ง ในชั่วโมงนี้เรามาศึกษากันในเรื่องของธรรมะหมวดที่ 3 ตอนที่ 2 ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราพูดถึงตอนที่ 1 พูดไปถึงเรื่องของ ทุจริต 3 วันนี้เราก็จะมาต่อกันใน เรื่องต่อไป ในชั่วโมงนี้สิ่งที่เราจะเรียนกัน ก็คือเรื่องของ ตอนที่ 2 ในตอนที่ 2 เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย เรื่องของสุจริต 3 สุจริตคือความประพฤติชอบ 3 อย่าง แล้วก็อกุศลมูลรากเหง้าของอกุศล 3 อย่างกุศลมูลรากเหง้าของกุศลมูล 3 อย่างสัพปริสบัญญัติ 3 แล้วก็บุญกิริยาวัตถุ 3 คือสิ่งที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้ เรื่องแรกเรื่องสุจริตคือความประพฤติชอบ 3 อย่าง ก็คือกายสุจริตประพฤติดีทางกาย วจีสุจริต ความประพฤติดีทางวาจาและก็มโนสุจริต ความประพฤติดีทางใจ 3 อย่างด้วยกัน กายสุจริตก็คือความประพฤติชอบทางกายก็มีทั้งหมดอยู่คือ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์แล้วก็เว้นจากประพฤติผิดในกามหรือประเวณีนั่นเอง 2. วจีสุจริตคือความประพฤติชอบด้วยวาจา 4 อย่าง คือเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการพูดคำหยาบและก็เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี่เป็นวจีสุจริต ส่วนมโนสุจริตคือความประพฤติชอบด้วยใจ มี3อย่างด้วยกันก็คือไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น แล้วก็เห็นชอบตามครองธรรม อันนี้เป็นสุจริต3อย่างเขาบอกว่าสุจริต3อย่างนี้เป็นกิจควรประพฤติ เพราะทำแล้ว เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับว่าเป็นบุคคลดี เรื่องต่อมาก็คือเรื่องอกุศลมูล3อะแปลว่าไม่ อะเนี้ยอกุศล คือไม่เป็นกุศลนั่นเอง คือโลภะโทสะโมหะ3อย่างเขาบอกว่า3อย่างนี้เป็นรากเหง้าของความชั่ว โลภะคืออยากได้ของคนอื่น มันเป็นอกุศล โทสะคิดประทุษร้ายคนอื่น โมหะหลงไม่รู้จริง นี่คือเป็นอกุศล ในเรื่องของอกุศลนี้ มันเป็นสิ่งที่ ประพฤติยากสำหรับบุคคลทั่วๆไปเพราะว่าทุกคนมีความอยากเป็นของธรรมดาอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่น นี่คือความอยากได้สิ่งของ แล้วก็โดยเฉพาะของที่มันไม่ได้เป็นของเราอยากได้คือว่าโลภมีความโลภอยากได้เพราะความอยากได้มีไม่สิ้นสุดของมนุษย์ 2. คิดร้ายต่อผู้อื่นคือโทสะ คือเห็นอะไรก็ไม่ชอบใจไปหมดจองล้างจองผลาญผู้อื่นเขาไม่อยากให้เห็นคนอื่นเขาได้ดีกว่าอันนี้เป็นคิดร้ายต่อผู้อื่น 3. หลงไม่รู้จริง หลงไม่รู้จริงก็คือ เห็นจากสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาเรียกว่าโมหะคือความหลง อย่างเช่นหลงในวันที่1หลงวันที่16อะไรอย่างเงี้ย หลงหาเลขที่โน่นหาเลขที่นี่มาอันนี้คือเป็นความหลง มันไม่ดี เขาบอกว่าตัวอย่างเช่นการลบหลู่บุญคุณท่านนี่คือหลงเห็นผิดเป็นชอบ ตีเสมอตีตัวเสมอตีตนยกตนเสมอท่านนี่ก็ถือว่าไม่ดี อันนี้เขาบอกว่าอกุศลมูลทั้งสามนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่แล้วอกุศลอย่างอื่นที่ยังไม่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น นี่เป็นอกุศล ต่อมาเป็นกุศลมูลหมายถึงรากเหง้าของกุศล ชื่อมันจะคล้ายกัน อกุศลกับกุศล ถ้าอกุศลแปลว่าไม่ดีถ้ากุศลแปลว่าดี กุศลมูลมี3อย่างก็คืออโลภะอโทสะอโมหะเราจะเห็นว่ามันตรงกันข้ามกับอกุศลมูล ถ้าอกุศลมูลจะมีแค่ว่า โลภะโทสะโมหะแต่ถ้าเป็นกุศลมูลจะมีอโลภะอโทสะอโมหะ ก็คืออโลภะไม่อยากได้ อโทสะไม่คิดปองร้ายผู้อื่นอโมหะไม่ลุ่มหลงนี่คือมันสิ่งตรงกันข้ามกับอกุศลมูล ก็บอกว่าความไม่อยากได้สิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนชื่อว่าอโลภะ คือไม่มีความโลภ 2. ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นเรียกว่าอโทสะ เมื่อมีอโทสะแล้วความดีอย่างอื่นคือความเมตตากรุณาก็จะเกิดขึ้น 3. ความไม่หลงก็คือรู้ตัวตามความเป็นจริงว่าอะไรผิดอะไรถูกเป็นต้นอันนี้เป็นอโมหะ บอกกุศลมูลทั้ง3อย่างนี้อย่างใดมีอยู่แล้วความดีอย่างอื่นก็จะตามมา เพราะฉะนั้นเราต้องควรทำอยู่ในเรื่องของ กุศลมูล อันต่อมาสัพปริสบัญญัติคือข้อที่สัตบุรุษตั้งไว้3อย่างสัตบุรุษคือบุคคลผู้ที่มีความดีพร้อม อย่างแรกทานคือเสียสละสิ่งของ ให้กับผู้อื่น 2 ปัปพชาคือการถือบวชเว้นเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน 3 มาตาปิตุอุปฐาน คือเลี้ยงดูบิดามารดาให้มีความสุขอันนี้เป็นสัพพุริสบัญญัติคือข้อที่สัตบุรุษตั้งไว้3อย่างด้วยกัน ใน3อย่างนี้ทาน ก็คือการเสียสละสิ่งของที่เราเห็นว่ามีประโยชน์น้อยตัวเราหรือไม่มีประโยชน์แล้วให้กับบุคคลอื่นอย่างเช่นตุ๊กตา เสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มันอยู่ก็ไม่มีประโยชน์ตัวเราเราก็บริจาคให้กับคนอื่น ให้กับบุคคลอื่นที่เขาเห็นประโยชน์อันนี้คือเสียสละสิ่งของ ให้กับผู้อื่นให้สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ดังนั้นจึงมีโครงการหลายๆโครงการด้วยกันอย่างเช่นโครงการ ปันของเล่นให้น้องหรือ บริจาคผ้าห่มให้กับชาวเขาอะไรเงี้ยนี่คือการเสียสละสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วให้กับคนอื่น ปัปพชาคืออุบายเว้นจากการเบียดเบียนปัปพชาไม่ใช่บวชอย่างเดียวนะคำว่าถือบวชในที่นี้ไม่จำเป็นต้องบวชพระบวชชีบวชเณร การบวชเนี่ยถือบวชคือการถือศีล ก็ได้อย่างเช่นเนคขมะ หรือบวชชีพราหมณ์พวกนี้ก็ได้ มาตาปิตุอุปฐานนี่ถือว่าสำคัญเลี้ยงบิดามารดาให้มีความสุข พ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่เมื่อเราใหญ่แล้วเราต้องเลี้ยงท่านบ้างอันนี้คือการตอบแทนกันในสังคมไทย และเรื่องสุดท้ายบุญกิริยาวัตถุคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ บุญกิริยาวัตถุคือสิ่งที่ตั้งแห่งความบำเพ็ญบุญหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยทานก็คือการให้ บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานเนี่ยคือให้สิ่งของเหมือนกับตะกี้เนี่ย คือบริจาคสิ่งที่ มีประโยชน์น้อยต่อเราให้กับบุคคลอื่นที่เขาเห็นประโยชน์มากกว่า 2 บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย นี่คือ บุญกิริยาวัตถุเกิดขึ้นเมื่อเรามีกิริยาวาจาเรียบร้อย รักษากายดีวาจาดีเรียบร้อยทุกอย่างบุญก็เกิดขึ้น 3 บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนาก็คือการตั้งใจมั่นตั้งใจมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือที่เรียกง่ายๆว่าสัจจะ เมื่อตั้งมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ แต่ต้องตั้งใจมั่นในสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นสิ่งที่เกิดกุศล ไม่ใช่สิ่งที่มันเลวร้ายอย่างเช่นตั้ง จิตภาวนาในใจตั้งในใจว่าปีนี้ทั้งปีเราจะได้ A ทุกตัว อันนี้ถือว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยการภาวนา เราตั้งใจมั่นในสิ่งที่ดี อันนี้เป็น บุญกิริยาวัตถุ ที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ3อย่าง ก็จบแล้ว จบแล้วแต่โควิด -19 ก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนต้องปฏิบัติตัวให้ดี ก็มีอะไรล่ะ มีเว้นระยะห่างใช่ไหม ล้างมือ สวมแมส ให้เรียบร้อย ล้างมือ ไปไหนมาไหนก็พกเจลให้เรียบร้อย เราจะได้ ปลอดภัยจากโควิด ก็บอกไม่ประมาทการ์ดไม่ตก เราก็ยังสามารถรักษาตัวเองได้ โอเคเด้อเท่านี้แหละ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี